สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อเงินก็จะหายากนิดนึงนะครับ สร้างน้อยนะครับ เพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเหรียญถุงเงินถุงทองนะครับ หรือเหรียญมหาลาภหลวงพ่อรวยนะครับ ปีพ.ศ. 2540 นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกเหรียญขวัญถุงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองคำสร้างเพียง 79 เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อเงินนะครับ สร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงสร้างจำนวนมากนะครับ 100,000 เหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับผมนะครับ ผมจะแบ่งแค่บล็อกเงินทองเล็กกับเงินทองใหญ่นะครับดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูนะครับ เหรียญสร้างจำนวนมากนะครับบล็อกนะครับ ก็มีจำนวนหลายบล็อกนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ดูนะครับ วิธีการดูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ เนื้อเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ วิธีการดูนะครับ ดู ธรรมชาตินะครับ พื้นฐานเราก็ต้องดูธรรมชาติเหรียญนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ ดูความสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับบล็อกแรกนะครับ ที่ผม จะชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับ เป็นบล็อกมหาลาภนะครับ เราจะมีรอยจิกข้างบนนะครับลองเอียงดูนะครับ ต้องเอียงดูนะครับ ด้านขวามือเรานะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนรอยจิกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับ จะเป็นเหมือนรอยจิกนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับก็ใช้ดูได้เหมือนกันนะครับบางคนว่าตรงนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับ มีเส้นซ้อนนะครับ ตรงยันข้างบนนะครับ นะครับ ลองดูนะครับลองเอียงดูนะครับสำหรับบางเหรียญนะครับ จะมีนะครับ เส้นอยู่นะครับตรงหูเหรียญนะครับ ใต้หูเหรียญนะครับใต้รูเจาะตรงนี้ครับอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ นอกจากนั้นครับก็ดูความสวยงามนะครับดูโค้ดนะครับ โค้ดนะครับ บางตัวตอกเต็มหรือตอกไม่เต็มบ้างนะครับ สำหรับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับ ยอยักษ์นะครับ ก้นจะย้อยนะครับ ยอยักษ์ก้นย้อยนะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับดูลูกตานะครับ องค์นี้มีรอยจานด้วยนะครับ ดูด้านหลังนะครับองค์นี้นะครับ เป็นเงินทองใหญ่นะครับ ดูตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเงินทองเล็กมาให้ดูอีกนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีการแบ่งนะครับ ตรงนะครับณชาลีตินะครับ ตรงลีนะครับสำหรับเงินทองใหญ่นะครับ ที่ผมเห็นมานะครับ ส่วนมากนะครับ จะเป็น ขีดนะครับสระอีมีขีดเดียวนะครับ ส่วนเงินทองเล็ก ที่ผมเห็นมานะครับ ก็จะมี สระอีมี2ขีดนะครับดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ นำขึ้นมาให้ดูนะครับอย่างอื่นมาดูก่อนนะครับ ดูบนสันขอบเหรียญนะครับดูครับ ดูความโค้งนะครับจะไม่โค้งมากนะครับดู slope เป็นโค้งเป็น slope นะครับ สำหรับตรงติ่งตรงบนหูเหรียญตรงนี้นะครับลองดูนะครับ ดูสันขอบนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ และบนรอยสันขอบนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรอยก้นหอยนะครับหรือที่บางคนเรียก เป็นรอยดอกมิลลิ่งนะครับเขาแต่งหรือตะไบนะครับทำให้ มัน สวยงามนะครับมา ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูตัวตัดนะครับ ตัวนี้นะครับลองดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ดูนะครับ ลองเอียงดูนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นรอยจิกนะครับเหมือนมีเส้น2เส้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะโค้ดตอกไม่เต็มนะครับมา ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ไปเลยนะครับมาเนื้อเลยนะครับดูอีกบล็อกหนึ่งครับ บล็อกนี้ ผมเรียกเป็นว่า บล็อก มีขีดนะครับ มหาลาภมีขีดนะครับดูตรงไหนนะครับมาลองเอียงดูตรงนี้นะครับมาเห็นไหมครับ มีรอยขีดนะฮะเห็นไหมครับ เส้นแหลมๆคมๆนะครับมาตรงนี้นะครับ นะครับแทงขึ้นมานะครับ ดูนะครับแทงขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับตัวนี้ยอยักษ์นะครับ ก้นโยนะครับ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะครับยอยักษ์ก้นโยแต่ตัวนี้ยอยักษ์อาจจะไม่ติดนะครับ ดูรอเรือนะครับ รอเรือนะครับ จะเป็นตรงเห็นขึ้นนะครับ ดูในที่โค้ดนะครับ มาลองดูนะครับ ดูดวงตาหลวงพ่อนะครับ ส่วน มหาลาภขีดนะครับ ดูครับตรงหูนะครับ จะมีเส้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเหรียญนะครับ ผมมีหลายเหรียญนะครับ เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ใต้หูนะครับ จะมีเส้นนะฮะเห็นไหมครับ บางองค์ก็ไม่มีนะครับลองเราเทียบ เราพยายามดูมวลรวมนะครับดูนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อโค้ด2โค้ดเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ดูบล็อกนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ มหาลาภมีขีดนะฮะเห็นไหมครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับเหมือนสายฝนนะตรงนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับแต่ผมจะเอียงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยชัดเลยฮะ ลองดูนะครับตรงนี้นะครับไม่มีรอยจิกนะครับ ตรงบนมหาลาภเห็นไหมครับ พระสร้างจำนวนมากนะครับไม่แปลกนะครับ ที่จะมีหลายบล็อกนะครับ ลองดูครับนี่นะครับเห็นไหมครับ จะมีรอยขนแมวนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับลองดูนะครับ ใต้หูนะครับมีเหมือนเส้นนะฮะ ใต้ห่วงนะครับ ดูรูเจาะนะครับเห็นไหมครับรูเจาะจะเจาะไม่เต็มนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูตรงคำว่านี่ครับเงินทองเลยนะครับเงินทองอันนี้จะเป็นเงินทองเล็กนะครับ จะไม่เต็มนะครับจะไม่เต็มตรงถุงเงินนะครับจะไม่เต็มนะครับ ดูนะครับนี่ครับณชาลีเตะนะครับดูตรงคำว่าลีนะครับเห็นไหมครับที่ผมบอกว่า จะมี2ตัวสระอีมี2เส้นเห็นไหมครับนี่ครับ แล้วก็จะมีปากถุงมัดแบบชัดกับไม่ชัดด้วยนะครับเห็นไหมครับ ลองดูครับ ดูบนสันขอบเหรียญนะครับเป็นรอยดอกมิลลิ่งนะครับหรือเขาเรียกว่า เป็นรอยก้นหอยวนๆนะครับ บนรอบสันขอบนะครับมาลองดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับดู slope ตรงนี้ด้วยนะครับมาในตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น slope เป็นแบบ โค้งๆใหญ่ๆนี่คือของเก๊เลยนะครับ ดูนะครับดูมวลรวมนะครับดูธรรมชาตินะครับ ลองดูนะครับหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับ ดูตัวตัดนะฮะเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับลองเอียงดูนะครับบางองค์นะครับมาเห็นไหมครับจะมีเส้นรัศมีวิ่งในเหรียญเลยเห็นไหมครับ ดูนะครับอันนี้เป็นรอยเห็นไหมครับ มหาลาภมีขีดนะครับ มีบล็อกนี้ด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นรอยเส้นวิ่งเลยนะครับ ลองดูครับ ข้างบนนะครับก็มีเส้นวิ่งเห็นไหมครับ อาจจะให้ดูอีกบล็อกหนึ่งนะครับ บล็อกนี้นะฮะ ดูนะครับ บล็อกนี้นะฮะข้างหลังนะครับก็ดูเหมือนกันครับดูมวลรวมนะครับดูดวงตาของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ดูโค้ดนะครับ โค้ดเงินโค้ดตอกในเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงไม่เหมือนกันนะครับมาลองพิจารณาดูนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเงินนะครับ นะครับรอเรือนะครับ ตรงๆแต่แอ่นขึ้นนะครับมายอยักษ์ก้นย้อยนะครับมาเห็นไหมครับ ลองดูครับตรงนี้มีรอยจิกเห็นไหมครับมารอยจิกตรงมหาลาภเห็นไหมครับมีเส้นเหมือนเส้น2เส้นนะครับ ต้องเอียงดูนะครับถึงจะเห็นนะฮะ ลองดูนะครับ ดูหูเหรียญนะครับมาดูรอยเจาะนะครับ พลิกด้านหลังเหรียญดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับที่ผมบอกนะครับ เชือกมัดไม่เต็มนะครับมีแค่2จุดนะครับเห็นไหมครับสระอีนะครับเห็นไหมครับ มี2เส้นนะฮะเงินทองเล็กนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่มาดูนะครับ องค์นี้นะครับมีในหนังสือนะครับที่จะไม่เป็น เหมือนรอยก้นหอยนะครับหรือรอย ดอกมิลลิ่งนะครับนะครับลองดูนะครับ แต่ดูสันเหรียญนะครับดูความคมนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเงินนะครับนี่องค์นี้ครับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ ดูเหมือนกันครับดูความคมนะครับดูความเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อเงินนะครับเราเอียงดูนะครับ ก็จะมีเส้นรัศมีวิ่งในเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับเหรียญลาภผลทวีนะครับ มั่งมีสีสุขนะครับ แล้วก็รวยมหาลาภนะครับเสาห้านะครับ ลองเอียงดูนะครับตรงนี้นะครับ มหาลาภข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับตรงคำว่ามหาลาภลองเอียงดูนะครับเนี่ยจะมี เป็นเหมือน รอยจิกเห็นไหมครับเนี่ยรอยจิกนะฮะ ดูโค้ดรวยเนื้อเงินนะครับตอกตรงบ่านะครับด้านขวามือเรานะครับดูนะครับ รอเรือหางจะกระดกนะครับยอยักษ์ก้นจะไม่ย้อยนะครับ ลองดูนะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับมีความคมชัดเลยนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับลองเอียงดูเส้นรัศมีนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับณชาลีตินะครับ สระอีนะครับมีเส้นเดียวเห็นไหมครับจะเป็นเงินทองใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเห็นไหมครับบนสันขอบนะครับจะมีรอย เป็นรอยเหมือนก้นหอยนะครับ นะครับ ดูนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งนะครับมีความคมนะครับเอียงดูนะครับจะมีเส้นรัศมีนะครับคมๆเลยนะครับ สำหรับเนื้อเงินนะครับ สร้าง 1,000 เหรียญนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับเหรียญรุ่นนี้มีรอยจานด้วยนะครับเนื้อเงินองค์นี้นะครับ ผมจะให้ดูอีกบล็อกหนึ่งนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับบล็อกทองแดงนี้มีบล็อกปากขีดด้วยนะครับปั๊มไปมากๆนะครับมาก็จะปากก็จะแตกนะฮะนะครับลองดูครับเอียงดูเห็นไหมครับนี่ครับ มีรอยจิกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับถ้า มหาลาภไม่ขีดตรงนี้นะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีรอยจิกตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับลองพิจารณาดูไปนะครับ นี่ครับดูครับอันนี้ เชือกผูกชัดๆเห็นไหมครับมี3จุดนะครับ สระอีมี2ขีดนะครับเห็นไหมครับ อาจจะเป็นเงินทองเล็กนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับดูสันขอบเหรียญนะครับบนสันขอบเหรียญนะครับ มีเป็นก้นหอยนะครับหรือดอก รอยดอกมิลลิ่งนะครับ ที่พี่ๆเขาเรียกกันนะฮะ ลองดูนะครับ มีอีกองค์หนึ่งครับ เป็นบล็อกปากแตกนะครับ องค์นี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีองค์หนึ่งครับอาจจะให้ดูนะครับนี่ครับบล็อกปากแตกนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ พยายามดูมวลรวมนะครับดูโค้ดนะครับดูครับรอเรือนะครับ ตรงๆนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับจะกระดกขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับมาดูนะครับ ยอยักษ์นะครับดูนะครับมีก้นจะย้อยนะครับยอยักษ์ก้นย้อยนะครับผมเรียกนะครับ ดูดวงตาท่านนะครับเห็นไหมครับ ลองดูนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ดูครับเหรียญนี้นะครับ มหาลาภมีขีดเห็นไหมครับนี่ครับ ชัดๆนะครับมหาลาภมีขีดนะครับมาลองดูตรงนี้จะไม่มีรอยจิกนะครับ เห็นไหมครับ ลองดูนะครับลองค่อยๆศึกษาดูนะครับมาดูนะครับองค์นี้ นะครับรอเรือนะครับมาแล้วก็ จะแอ่นขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับนี่ยอยักษ์ก้นย้อยนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ติดนะฮะ ดูสันขอบข้างนะครับดูขอบเหรียญนะฮะ นะเห็นไหมครับ ดูนะครับณชาลีตินะครับ สระอีเห็นไหมครับมี2เส้นนะครับจะให้ดูนะครับ บล็อกเงินทองใหญ่นะครับ สระอีจะมีเส้นเดียวนะครับ ดูนะครับดูโค้ดก่อนนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ดูโค้ดนะฮะ ดูโค้ดเสร็จนะครับมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเอียงดูนะครับ มีรอยเป็นมันรอยจิกนะครับจะมีเส้นนะครับ เป็นรอยจิกนะครับเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูเห็นไหมครับเห็นไหมครับต้องเอียงดูนะครับถึงจะเห็นนะฮะ ดูหูเหรียญนะครับดู การเป็นธรรมชาตินะครับดูโค้ดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสระอีมีเส้นเดียวนะครับจะเป็นเงินทองใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมานะครับ ดูนะครับ เราจะมีเห็นไหมครับรอยก้นหอยนะครับบนสันขอบเหรียญนะครับ ดูเนื้อเงินนะครับ โค้ดจะไม่เหมือนเนื้อทองแดงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มาดูนะครับเห็นไหมครับ รอเรือหัวกระดกนะครับ ยอยักษ์ก้นก็จะไม่ย้อยนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับมีรอยจิกนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับสระอีมีเส้นเดียวนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็ ถุงก็จะไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ มีหลายบล็อกนะครับ มีกี่บล็อกเนี่ยผมก็ ไม่ทราบแน่นะครับ เพราะว่าพระสร้างจำนวน 100,000 องค์นะครับ ไม่แปลกครับที่มีหลายบล็อกนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ครั้งหน้านะครับ ผมจะเอาพระอะไรมาแนะนำนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ